สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรหอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์นและการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิกวิทยาเขตไวเอิร์นสเตฟัน
วันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์น ตั้งขึ้นเมื่อปี ค.ศ. 1921 ประกอบด้วยหอจดหมายเหตุกลาง 3 แห่งในนครมิวนิก คือหอจดหมายเหตุทั่วไปของจักรวรรดิ หอจดหมายเหตุลับแห่งรัฐ และหอจดหมายเหตุมิวนิก หอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์นเก็บรักษาเอกสารสำคัญตั้งแต่อดีตเพื่อค้นคว้าวิจัยได้แก่ เอกสารโบราณ เอกสารพระราชวงศ์ เอกสารปัจจุบัน เอกสารลับ ปัจจุบันมีเอกสารเกือบ 4 ล้านฉบับ เอกสารเก่าแก่ที่สุดมีอายุมากกว่า 1,200 ปี เอกสารและวัตถุสำคัญทางประวัติศาสตร์ของรัฐไบเอิร์นที่ทอดพระเนตรได้แก่ เอกสารจากหอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์น เอกสารจากมูลนิธิจดหมายเหตุแห่งราชวงศ์วิทเทนสบัค และเอกสารจากหอจดหมายเหตุนครมิวนิก รวมถึงเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ยุโรป เช่น ตราประทับทองคำ ค.ศ. 1356 เปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของจักรวรรดิโรมันที่มีผลกับการแต่งตั้งจักรพรรดิ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ขึ้นทะเบียนให้เป็นแผนงานว่าด้วยความทรงจำแห่งโลก เอกสารโบราณอาทิ เอกสารเกี่ยวกับเรื่องชายแดนที่สมัยนั้นยังไม่มีการกำหนดเขตแดนที่แน่นอน เอกสารการเก็บภาษีและการขายเกลือยุค 1800 เอกสารพระราชหัตถเลขาพระเจ้าลุดวิก เอกสารเกี่ยวกับประเทศไทยที่สำคัญคือ เอกสารการเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คศ 1907 ของราชสำนักไบเอิร์นและเอกสารการเสด็จพระราชดำเนินเยือนรัฐไบเอิร์นของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คศ 1966 ส่วนห้องอ่านหนังสือและระบบสืบค้นข้อมูลเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้องเก็บเอกสารโบราณมีระบบป้องกันไฟไหม้ประตูจะปิดเมื่อมีสัญญาณและจะดูดออกซิเจนออกเพื่อป้องกันไฟไหม้มิให้เอกสารได้รับความเสียหาย เวลา 13:40 น.เสด็จพระราชดำเนินไปคณะชีววิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิกวิทยาเขตไวเอิร์นสเตฟันศาสตราจารย์อิงกริดเคอร์เกิลคณาบเนอร์คณบดีคณะชีววิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิกวิทยาเขตไวเอิร์นสเตฟันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิกตั้งขึ้นปีคศ 1868 เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเยอรมนีเชี่ยวชาญด้านการวิจัยและการสอนด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและวิศวกรรมศาสตร์ เน้นด้านนวัตกรรมและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีของยุโรปมีนักวิทยาศาสตร์และศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลโนเบลแล้ว 18 คน มีศูนย์หลักด้านเทคโนโลยี 4 แห่งได้แก่ ศูนย์เทคโนโลยีพืช ศูนย์วิจัยสัตว์ ศูนย์มวลสารชีวโมเลกุลแห่งรัฐไบเอิร์นและศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหารและเกษตร มีศูนย์วิจัยภาคธุรกิจ 3 แห่ง โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการวิจัยของคณะชีววิทยาศาสตร์ คณะนี้มีนักศึกษากว่า 4,600 คน ศาสตราจารย์ 91 คน วิจัยงานให้กับภาคเอกชนปีละกว่า 100 โครงการ มีนวัตกรรมปีละเกือบ 300 รายการ ขึ้นทะเบียนสิทธิบัตรแล้ว 45 รายการ มีห้องทดลองทางชีววิทยาโมเลกุล 135 แห่ง อาทิ ห้องควบคุมการปลูกพืชแนวตั้ง เช่น การควบคุมแสง อุณหภูมิ ความชื้น การให้อาหาร ระบบเตือนภัย และระบบรดน้ำ รวมถึงตัวอย่างพื้นที่การปลูกพืชในห้องควบคุมสภาวะแวดล้อม การสาธิตการวัดคุณภาพพื้นที่ทางการเกษตร ด้วยอากาศยานไร้คนขับ การใช้หุ่นยนต์ภาคสนามและรถแทรกเตอร์ ช่วยประมวลผลข้อมูลพื้นที่เพาะปลูก ศูนย์นี้มีความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของพืช ทดลองปลูกพืชในพื้นที่ควบคุมและในภาคสนาม ใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางการเกษตรที่ทันสมัย มีเรือนกระจกใช้ทดลองพืชภายใต้สภาวะที่มีการควบคุม ภารกิจหลักคือ การเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตอาหารในอนาคตทั่วโลก จากการทำวิจัยและใช้เทคโนโลยี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์มวลสารชีวโมเลกุลแห่งรัฐไบเอิร์นทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องปฏิบัติการด้านโปรตีโอมิกส์ ศึกษาโปรตีนที่พบได้ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ห้องปฏิบัติการด้านเมตาโบโลมิกส์ ศึกษาปฏิกิริยาทางชีวเคมีของสารชีวเคมี สารชีวโมเลกุลในกระบวนการสร้างและสลายสารอาหารที่เกิดขึ้นในเซลล์และทรงฟังการบรรยายเรื่องงานวิจัยด้านเคมีอาหารและวิทยาศาสตร์ประสาทสัมผัสระดับโมเลกุลในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ สารอาหารและรสชาติ ศูนย์มวลสารชีวโมเลกุลแห่งรัฐไบเอิร์นเป็นหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เน้นการนำเสนอเครื่องมือด้านโปรตีโอมิกส์และเมตาโบโลมิกส์เพื่อประยุกต์ใช้ในการวิจัยทางชีวการแพทย์ พืชและอาหารขยายขอบเขตการวิจัยระดับโมเลกุลในทุกด้านของชีววิทยาศาสตร์และการอาหาร ปัจจุบันเครื่องมือเหล่านี้พัฒนาไปมากทำให้การวินิจฉัยและการพยากรณ์โรคเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ส่วนการพัฒนาเมตาโบโลมิกส์ช่วยประเมินสถานะภาวะสุขภาพและโรคในการวิจัยด้านโภชนาการ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการนำเสนอผลงานที่น่าสนใจของศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหารและเกษตร ศูนย์นี้มีภารกิจหลักคือถ่ายทอดการวิจัย สนับสนุนการทำวิจัย ตลอดจนการสอนและการดำเนินโครงการสตาร์ทอัพในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพกับภาคธุรกิจ เพื่อเป็นศูนย์บ่มเพาะสตาร์ทอัพชั้นนำของยุโรปสำหรับธุรกิจเทคโนโลยีด้านการเกษตร เทคโนโลยีอาหาร และเทคโนโลยีชีวภาพมีเป้าหมายคือเพิ่มคุณภาพและการลงทุนด้านเทคโนโลยีให้ขยายตัวเป็นกิจการในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น อาทิ นักศึกษาชาวไทยนำสมุนไพรไทยมาเพิ่มกลิ่นและรสชาติเบียร์ให้รับประทานกับอาหารไทย เป็นการวิจัยเพื่อการทำธุรกิจต่อยอด อาหารไทยที่นิยมในต่างประเทศ และช่วยส่งเสริมพืชของไทย และการรีไซเคิลขยะ เปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้งานได้ ช่วยลดปัญหาพลาสติกเปลี่ยนของเสียให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยไวเอิร์นชเตฟัน เพื่อคุณภาพของอาหารและการหมักเบียร์ ทอดพระเนตรกระบวนการสำคัญต่างๆ ได้แก่ สกัดมอลต์ การวิเคราะห์ปริมาณของไนโตรเจน การวิเคราะห์ฮอฟ การทดสอบคุณภาพ เครื่องดื่ม และการรับรองมาตรฐานโรงหมักบ่มนำร่อง การผลิตยีสต์เพื่อการหมักบ่มเบียร์ในรูปแบบต่างๆและการตรวจสอบและคัดกรองคุณภาพของเบียร์และโรงหมักบ่มนำร่องปัจจุบันเน้นการทำวิจัยการตรวจสอบมาตรฐานให้การผลิตเบียร์ได้คุณภาพที่ดีขึ้นเช่นการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการการวิเคราะห์ทางเคมีเพื่อทดสอบสารตกค้างวิเคราะห์ทางจุลชีววิทยาอนุชีววิทยาการทดสอบทางประสาทสัมผัส ให้คำปรึกษากำหนดสูตรตลอดจนพัฒนาผลิตภัณฑ์การฝึกอบรมทางประสาทสัมผัสและความรู้พื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการต้มเบียร์รวมทั้งมีศูนย์ยีสต์จำหน่ายยีสต์แก่ผู้ประกอบการด้วย มีนักวิทยาศาสตร์นักเทคโนโลยีการต้มเบียร์และเครื่องดื่มนักปรุงเบียร์นักเคมีนักจุลชีวะและทีมช่างเทคนิคทำงานอยู่กว่า 80 คน โอกาสนี้ศูนย์วิจัยได้เตรียมการบ่มเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้ข้าวไทยและยีสต์จากประเทศไทยเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์วิจัยครั้งนี้ด้วย มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิกเน้นงานวิจัยแบบบูรณาการแนวคิด Research for One Health ผสานการเรียนรู้ระหว่างมนุษย์ สัตว์ พืช และสิ่งแวดล้อม และการวิจัยแบบสหวิทยาการเพื่อวางพื้นฐานสำหรับชีวิตที่มีสุขภาพดีและการอยู่ร่วมกันของมนุษย์อย่างยั่งยืนและเป็นสถาบันการศึกษาที่ให้นักศึกษานักวิทยาศาสตร์และผู้ประกอบการได้ทำกิจกรรมร่วมกันนอกเหนือจากการศึกษาสร้างเครือข่ายสร้างสรรค์นวัตกรรมมีห้องปฏิบัติการและเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อคิดค้นและพัฒนาผลงานที่เป็นประโยชน์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 วันนี้เวลา 13:46 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ร้อยโทชวัฒน์ อัธยุติรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Aquatic Arena สนามแข่งขันประชันความงามท้าประลองความแข็งแกร่งของแก๊งสัตว์น้ำเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็ง พร้อมส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการเกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำ ปลาสวยงาม และพันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆ สำหรับงานวันประมงน้อมเกล้าถือเป็นสุดยอดนิทรรศการความรู้ และจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยปีนี้นำเสนอในรูปแบบ 9 ไลท์ 8 สไตล์ มุ่งเน้นการส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์ ในครอบครัวผ่านการเรียนรู้ร่วมกัน อาทิ การประกวดปลาสวยงาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นิทรรศการประมง นิทรรศการทางการแพทย์ กินอยู่อย่างไทย ห่างไกลโรค การโชว์จระเข้ กิจกรรมสัมผัสมิติมหัศจรรย์โลกใต้น้ำ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประมง 77 จังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2567
องคมนตรีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 50 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ถูกผลกระทบจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณด้านหน้าแฟลตข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนและมีผู้บาดเจ็บ 15 คนณ ลานหน้าสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ในโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนให้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน 3 ชุดไปมอบแก่นางสาวน้ำอ้อยเตะเหมทองเด็กชายอนาวินสุนทรกิจและนายรอมือลีเจ๊สินประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวณโรงพยาบาลบันนังสตา พร้อมกับเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน 12 ชุดไปมอบแก่พันตำรวจโทประยุทธ์โปจีนพันตำรวจโทสมจิตหิ้นเพชรร้อยตำรวจโทอารีฟินมีสาจ่าสิบตำรวจวีรพงษ์หนูทองสิบตำรวจโทธวัชชัยขุนทองสิบตำรวจโทพสุทัศน์ละวาพิทักษ์สิบตำรวจโทอภิรักษ์เอ่งชวนสิบตำรวจโทณัฐพงษ์ทองหนันสิบตำรวจโทพงศิริปิ่นพงศ์สิบตำรวจตรีวชวรีคงปานสิบตำรวจโทนรายุทธสุทธิมาศและนางนิตยาหิ้นเพชรเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บและถูกผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวรวมถึงครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจังหวัดยะลาพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยมีการเยี่ยมชมให้กำลังใจชมรมนักศึกษาที่มูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับมหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันมะเร็งเต้านมและรับฟังการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามีวิสัยทัศน์ในการเป็นคลังปัญญาชายแดนใต้ โดยในปี 2567 มีพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาที่จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส จำนวน 10 โครงการ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากในสังคมพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และในช่วงบ่ายองคมนตรีได้รับฟังกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาและการผลิตครูของมหาวิทยาลัยตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะและอัตลักษณ์หลักสูตรครุศาสตร์ในพื้นที่พหุวัฒนธรรม
องคมนตรีเป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่4หนกลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้ง4หนกลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆจัดโครงการเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยขึ้นโดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่4ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่7กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.นอกจากนี้จะมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในพิธีและมีกิจกรรมต่างๆอาทิการแสดงพระธรรมเทศนาธรรมาสเดี่ยวการเทศนาธรรมสองธรรมาสโดยพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงและการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร สำหรับพุทธศาสนิกชนและผู้สนใจเข้าร่วมงานในวันและเวลาดังกล่าวสามารถสำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย www.kstm.or.th หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 220 7400 ต่อ 4335
วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดโครงการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 วันนี้ที่เคหะชุมชนท่าทรายเขตหลักสี่วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยรองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาบุญทองคณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบริการสุขภาพเพื่อประชาชนป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเรื่องหลักสี่สไตล์ห่างไกลสโตรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร อสส. ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มสมรรถนะแกนนำชุมชนให้มีการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนด้านการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและให้ผู้นำชุมชนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการวางแผนการส่งเสริมภาวะโภชนาการการออกกำลังกายรวมถึงสามารถประเมินอาการของโรคและให้การช่วยเหลือตามบทบาทของผู้นำชุมชนได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสียชีวิตและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะคุณปิยณีทีมอมพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ